ที่สำคัญเราจะมาชิมกบจากแม่น้ำไนล์ตัวนี้นะครับว่า มันจะรสชาติยังไงนะครับ
ดร.ตู่เรียนมาหลายที่ จบตรีมาจากออกฟอร์ด เข้าต่อโทที่ออกเหล็ก จบเอกสาขา บาทฤษฎี
สวัสดีครับชาวโลก วันนี้นะครับมาพบกับเมนูที่เป็นตำนานอีกตำนานหนึ่งของเมนูมาม่านะครับ ซึ่งเมนูนั้นก็คือมาม่าหน้ากบนั่นเองนะครับผม มีเรื่องเล่าขานมาเนิ่นนานนะครับ ตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณนะครับว่า ราชวงศ์ของ ฟาโรห์ตูตาคาเมนนะครับ พระองค์นะครับชื่นชอบมากนะครับที่จะเสวย มาม่าซึ่งชอบใส่กบลงไปนะครับ และไม่ชอบอย่างอื่นหมูหรือว่าไก่ท่านจะไม่กินเลยนะครับ กบที่ท่านเลือกนะครับ ก็ต้องเป็นกบจากแม่น้ำไนล์เท่านั้นนะครับ กบจากแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำคงคาท่านก็จะไม่เสวยนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ หรือว่านักโบราณคดีชาวอียิปต์นะครับ เขาวิจัยมาแล้วนะครับ โดยการค้นคว้า อ่านหนังสือไฮโดรกราฟิกนะครับ ที่ พีระมิดที่ฝังร่างของท่านอยู่นะครับ วันนี้นะครับเรามาตามรอยของฟาโรห์นะครับว่าทำไมนะครับท่านถึงชื่นชอบเมนูนี้นักหนานะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มากินเมนู มาม่าในตำนานเมนูนี้ตรงหน้าของผมนะครับ ซึ่ง ส่วนผสมทุกอย่าง ไม่ว่ากบนะครับที่มาจากแม่น้ำไนล์นะครับ หรือว่ามาม่า ที่ มีกรรมวิธีหรือกระบวนการนะครับที่ทำโดยขุนนางในสมัยนั้นถวายให้ท่านนะครับ วันนี้มันมาอยู่ตรงหน้าผมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับว่า ทำไมเมนูนี้ถึงพิเศษและเมนูที่เป็นตำนาน ลองกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับผมจะชิมเส้นมาม่าที่ผมต้ม โดยใช้สูตรเดียวกับ ของอียิปต์โบราณนะครับ ที่คำนึงถึงอุณหภูมิของน้ำ ความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำแล้วก็ ระยะเวลาในการต้มเท่านั้นนะครับ ซึ่งสูตรทุกอย่างนี้เป็นความลับนะครับ แต่ผมสามารถหามาได้และสามารถทำขึ้นมาทดสอบได้นะครับ ลองกันเลยครับ ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า เมนูที่ผมทำวันนี้นะครับมันใกล้เคียงกับสูตรต้นตำรับดั้งเดิมตั้งแต่สมัยหลายศตวรรษที่ผ่านมานะครับ ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างว่า มันใกล้เคียงแทบจะเหมือนกันเลยนะครับกับสูตรอียิปต์โบราณตามคัมภีร์นะครับบอกเล่ามา กบส่วนที่อร่อยที่สุดรู้ไหมครับว่าตรงไหน มันจะอยู่ที่ ตรงกลางลำตัวครับ เพราะส่วนนี้นะครับมันจะอุดมไปด้วยนะครับกระดูกอ่อน สันหลังของกบนะครับมันจะเพิ่มรสชาติ ให้กับ ต่อมรับรสภายในลิ้นของเรานะครับยังไงเรามาชิมกันเลยครับ มันมีความแตกต่างมากครับจากที่ผมนะครับ ถือได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการกินกบมาพอสมควรครับเพราะว่าผมกินกบมาหลายสายพันธุ์มาหลายสปีชีส์มากนะครับ แต่รับรู้ถึงความอร่อยของกบแม่น้ำไนล์ได้เลยครับ มันมีความเฉพาะตัวแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ มันมีความนุ่มนะครับแล้วก็มีความมันนะครับ แต่จะให้ดีนะครับ เราต้องกินกับเส้นมาม่าด้วยนะครับ เราจะเพิ่มรสชาตินะครับด้วยการเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปโดยการ ใส่มะนาว สายพันธุ์พิเศษนะครับอันนี้ก็มาจากอียิปต์เหมือนกันนะครับ แต่เป็นอียิปต์ทางตอนใต้นะครับ ที่อยู่โอเอซิสในทะเลทรายอันไกลโพ้นนะครับ อันนี้มันจะแตกต่างจากมะนาวทางเอเชียของเรานะครับ มันจะมีความกลมกล่อมเปรี้ยวแบบพิเศษนะครับ อันนี้ก็คือไข่ธรรมดานะครับไม่ใช่ไข่จากอียิปต์นะครับจะเป็นไข่ CP หาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขาเรามาชิมนะครับว่า ไข่จาก CP มันจะเข้ากับกบทางแม่น้ำไนล์ได้ไหมครับ ลองเลยครับ รู้ไหมครับว่ากบทำไมมันขาใหญ่ มันไม่ค่อยออกกำลังกายครับ บอกเลยครับว่าเมนูนี้ไม่ผิดหวังจริง ท่านใดนะครับต้องการสูตรที่จะทำต้มมาม่าในตำนานนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมอบให้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะนะครับ ท่านไม่สามารถไปหาจากที่ไหนได้นะครับ ยังไงถ้าสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะพอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าท่านอยากชมคลิปดีๆ คลิปหน้านะครับ มีแน่นอนครับ แล้วเจอกันครับที่ช่องดร.ตู่ครับ